พูดคุยกันนะคะกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ประเทศไทยพี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับ
รอหลับไหม
เฮ้ย พี่ว่าเราเปลี่ยนวันดีกว่า
ไม่ใช่พอดีว่าวันนี้มันเปิดสัปดาห์ไงพี่แล้วมีประเด็นตื่นเต้น
ไม่ใช่ ไม่อาทิตย์ที่แล้วก็ลบ40 จุดนะจำได้
อ๋อวันจันทร์ใช่ไหม
วันจันทร์เนี่ยพี่ว่า
อืม
มันมีปัญหาเรื่องราหูวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ
วันนี้อีกอันนี้เท่าไหร่เนี่ย22
เออวันนี้22เนี่ย
แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วพี่บอกว่า พอมันลงไป40เนี่ยพี่บอกมันลงมาที่แนวรับแล้วนะไม่ให้ได้ขายด้วยนะแล้วมันก็เด้งแล้วก็ไซด์เวย์ออกข้างๆทั้งสัปดาห์
ใช่ ใช่
วันนี้ภาพมันคล้ายๆกันนะ
แล้วก็ลงมาอีก
หรือเปล่า
คือวันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าจริงๆอยากได้ต่ำกว่านี้หน่อยอ่ะ
อืม
หมายถึงตัว index นะตัว index นะ
ค่ะ
ถ้าจอยกดไอ้เส้น50อันอ่ะ
อืมกดอยู่ค่ะพี่
มันก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
1,330
เออประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอีกสักหน่อยแล้วกันนะ ถ้าจะซื้อตาม
ต่อ
SET Index นะ
อืม
อันนี้ในช่วงที่มันรออยู่เนี่ยมันแบงก์มันลงมาแรง
นั่นน่ะนั่นแหละเนี่ย
เออ
วันนี้คำถาม
ก็จะติด
คือปกติเนี่ยแบงค์
เออก็จะติดไม้ติดมือไว้บ้างก็ได้ติดไม้ติดมือไว้บ้างก็ได้
เนี่ยจะเป็นหุ้นชุด A ของเราด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่หลายสามตัวอยู่ในชุด A แบงก์กรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์กันปันผลดีทั้งสามตัว
อืม อืม พี่ยังเชียร์ให้ซื้อปันผลเหรอ
แบงก์ชาติบอกว่า
มีคุณผู้ชมที่ส่งข้อมูลมาส่วนตัวแล้วบอกว่า
อะไรนะ
เฮ้ยซื้อแบงก์เราก็ซื้ออยากได้ปันผลแล้วมาบอกว่าจะงดจ่ายปันผลแล้วมันแบบมันเสียความรู้สึกมันแต่จริงๆคือแค่ระหว่างกาลนี่เองนะ
เออรู้ละรู้ละคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตกลงเฮ้ยตกลงยังดีอยู่ว่าแบงก์อะไรเงี้ยนะ ในความรู้สึกของคนที่อ่านข่าวครั้งแรกนะ
ใช่ใช่จริง
เออคราวนี้ คราวนี้แบงก์ชาติก็เลยต้องมา
ๆมาออก
อธิบายว่าเออ
อธิบายเพิ่มเติม
เออ อธิบายแล้วเรายังไม่เข้าใจอยู่ดีอะเพราะว่าถ้าเข้าใจก็พูดคงไม่ลงขนาดนี้
โอ้บาง อันนี้ไม่แน่ใจแต่จริงๆก็นอกจากแบงค์ชาติอธิบายเพิ่มเติมแล้วเช้าวันนี้เปิดไปดูที่ไหนนักวิเคราะห์เขาพูดทุกเจ้านะพี่
เออเขาก็พยายามจะอธิบายให้ฟังว่าเอ้ยมันไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าในทาง sentiment มันก็จะบอกว่าก็เสียไปแล้ว
เออมันเสียอารมณ์
เสียอารมณ์ไปแล้วอ่ะคือเราอยากได้ปันผลน่ะแล้วก็พี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่จ่ายไม่จ่ายแต่กี่ปัญหาคือว่า
อืม
เฮ้ยพอไปอีกสักต้นปีหน้า มันไม่มีใครรู้นี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
จะแย่กว่านี้จะดีกว่านี้ก็ได้เพราะนั้นมันก็อาจจะมีคนอยากขายไปก่อน
ค่ะ แต่จริงๆวอลุ่มทิ้งวันนี้ยังน้อยกว่าตอนที่กระตุกขึ้นไปอีกนะตอนกระชากขึ้นไปนี่แรงมาก
วันนี้นะ เข้าใจ
อ่ะ
ก็คงจะบางส่วนก็คงถือว่านะ
พี่เปียกสาม เออบางส่วนเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหุ้นกลุ่มแบงก์น้อยมากที่จะซื้อไปสำหรับการ trading อ่ะส่วนใหญ่ก็ซื้อแล้วถือทั้งนั้นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทุกไม่เดี๋ยวเราเปิดไปดูทีละตัว3ตัวที่อยู่ในชุด A มันลงมาที่เส้น50
ก็ต้องซื้อ คือมันเป็นจุดซื้อของเราอ่ะ
เนี่ย
มีบางตัวอย่างเนี้ยเอาแบงก์กรุงเทพก่อนเลยเอาแบงก์กรุงเทพก่อนเลย
บางตัวหลุด แบงก์เทพอยู่ปริ่มพอดีเลย107
คือถ้าเราเล่นแบบ System Trade ก็คือเทรดเป็นระบบลงมาที่เส้นก็ซื้อไปทีนี้ไอ้ซื้อเนี่ยจะซื้อ ทยอยซื้อดีไหมอ่ะถึง107เนี่ยเอาไม้แรกก่อนไหม
อืม
พอเราก็ขายไปข้างบนแล้วเราก็เอ้ยอยากจะรับคืนอะไรเงี้ย ดีไหมพี่จอยว่าดีไหม
ก็ได้นะพี่แบงค์เพราะ
ก็ได้นะก็ได้ แบงก์กรุงเทพ 107 ซื้อเลย
คือใครที่อยู่กับแบงค์มานานต้องเข้าใจเขานิดนึงว่าเวลาที่เขาลงเขาซึมเขาก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันแต่เวลาที่เขาขึ้นอ่ะเขาก็ให้ผลตอบแทนในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ทีนี้เวลาเราซื้อเราก็อาจจะต้องทยอยแบ่งไม้หน่อยอ่ะ
อืม
เพราะว่าถามว่าสถานการณ์มันดีไหมบอกว่าผมไม่ได้ดีหรอกเพราะว่า
ตอนนี้คงไม่มีใครซื้อไม้เดียวแล้ว
โควิดมันก็ยัง
all in มั้งพี่
ไม่แน่ไม่แน่
หรอ
มันเป็นนิสัยมันเป็นนิสัยการเทรด ยังมีลักษณะหลายคนลูกค้าพี่ก็เป็นนะ
คือตลาดมันถ้ามันแกว่งตัวผันผวนแบบนี้จริงๆอ๋อก็อาจจะแล้วแต่ความถนัดก็ได้เนาะ
เวลาเราออก มันเป็นความถนัดของเขา
อืม
เวลาเราออกไม้ซื้อเนี่ยเราก็บอกให้นี่ไม้แรกนะถ้าพี่เป็นคนใส่เต็มนะ พี่ไปรอไม้สองแล้วกันเพราะโอกาสแพ้จะน้อยที่ไม้สอง
อืม
ก็ต้องพยายามบอกแบบนี้ แต่ว่าถามว่ามีคนที่ซื้อไม้เดียวเต็มไหมบอก
เออพี่เขาอาจจะไม่อยากเฝ้าตลาดไงใส่ไปเลย
มีพอสมควรเลย
มั่นใจแล้วใส่ไปเลย พี่เปียกเมื่อกี้ตอนแบงก์กรุงเทพเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันลงมาที่แนวรับพอดีใส่ได้ไหมแรก
ใช่
กสิกร กสิกรเราเห็นการรั่ว หลุดเส้น50จะใส่มาไม้แรกหรือ
คราวนี้
รออีกสักแท่งหนึ่ง
เคแบงค์ใช่ไหม
ใช่
90 บาทก็ได้เพราะว่ามันอยู่ใต้เส้นละ
อืม
เอ๊ะทำไมเราไม่รับบนเส้นเพราะว่าบนเส้นมันเปิดมาแล้วมันอยู่ใต้เส้นเลยไง
<laughs> ใช่
เข้าใจป่ะเราจะไปรับบนเส้นทำไมล่ะเพราะเปิดวันนี้มันก็ใต้เส้นอยู่แล้วเราก็นั่ง
อืม
ลิงไม้แรกเราก็เข้าตรงนี้ละ90 บาท
อืม SCB ก็น่าจะหลุด เปิดแล้วหลุดเลย
หลุดไหม
SCB เกี่ยวกลับมาเกี่ยวไว้หน่อยนึง
ก็ตรงนี้ละ72นี่ละเอาละ
อืม
โลเมื่อเช้าเนี่ยปิด72 72 50ว่าไป อันนี้คือ position
กับอีกหนึ่งคำถาม กับอีกหนึ่งคำถามคือทำไมพี่ไม่เปลี่ยนไปเลยล่ะทำไมพี่ยังแนะนำให้ซื้อแบงก์อยู่ถ้าแบงก์มันรู้สึกแบบเกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นแบงก์งดจ่ายปันผลระหว่างกาลด้วยคำสั่งแบงก์ชาติมันดูมีความเสี่ยงมันดูแบบก็ไม่แน่ใจว่าแล้วสุดท้ายปลายปีจะจ่ายไหมทำไมพี่ถึงไม่บอกว่าให้หลีกเลี่ยงไปเลยล่ะ หรือว่าพี่ยังเห็นอะไรในกลุ่มนี้อยู่
คืองี้แบงค์เนี่ยเป็นก่อนหน้านี้เราก็มองว่ามันแข็งแรง
อืม
reserve 18 17 18% อารมณ์ประมาณนี้
ค่ะ
มันยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะมันแค่แบบว่าเฮ้ยแบงค์ชาติก็เลยไม่ใช่แค่บอกว่า คือผมไม่รู้ว่า อีก6 เดือนจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคุณช่วย support เงินเตรียมเงินไว้หน่อย
อืม แต่ณปัจจุบันตัวเลขณปัจจุบันก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งอยู่นะ
แข็งแกร่งมากๆอยู่แล้ว
มากด้วยมากกว่าเกณฑ์แบงก์ชาติอีก
เพราะฉะนั้นถามว่าอีก6 เดือนเรามองยังไงดีกว่า
อืมอารมณ์ณวันนี้กับอารมณ์ตอนปี 40 ต่างกันนะพี่ ใช่ป่ะ
ใช่ณวันนี้เรามองยังไงข้อมูล
อืม
ที่ออกมาเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันแย่ลงหรือเปล่าไอ้โควิดบอกมันแย่ลงในบางประเทศ
อืม
เช่นอเมริกาเช่นบราซิลเช่นอินเดีย แล้วมันก็ดีขึ้นในบางประเทศด้วย
ประเทศไหนอะ
แล้วก็ ที่จีนไง
<laughs>
เวียดนามไทยแลนด์ออสเตรเลียพวกเนี้ย
อืม
หมายความว่า เขารู้วิธีแก้แล้วเพียงแต่ว่าอเมริกามันยังไม่ยอมทำตามเท่านั้นเอง
อืม
ถ้ามันทำตามมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแหละ ไอ้บราซิลถ้าค่อยๆทำคือประธานาธิบดีเขาค่อนข้างหัวดื้อแหละมันก็เลยมีปัญหาแหละ
อืม
พี่ตีความว่าอีก6 เดือน ยังไงก็ต้องมีวัคซีนยังไงก็ต้องดีขึ้นเพราะฉะนั้น ไอ้ที่เราเจอแบงก์ตอนเนี้ย position เนี่ยตัวเลขเนี่ยไม่น่ากลัว
อืม อ่ะ
ไม่น่ากลัว
ณวันนี้เราคุยกันพี่เปียกยืนยันว่า
ไม่น่ากลัว
ลงมาเถอะ
ลง
ลงมาที่แนวรับแล้ว
มาก็เก็บลงมาก็เก็บ
ยังไงซะ
ลงมาก็เก็บ
ตามระบบของเราลงมาที่แนวรับแล้วเราก็ต้องรับไม่ต้องอาจจะรับมากรับน้อยแล้วแต่แต่ละคน
ใช่ ใช่แล้วแต่
แล้วแต่พอร์ตของแต่ละคนแล้วแต่
เข้าเต็มไม่ได้เข้าเต็มพอร์ตไม่ได้เท่านั้นเองเพราะว่ามัน
อืม
ความไม่แน่นอนมันยังมีเข้าเต็มพอร์ตไม่ได้
ค่ะ อันนี้สำหรับ
อันนี้คำถามต่อไปคือทำไมไม่ไปเปลี่ยนไปตัวอื่น
อืมคือชุด A ก็ยังมีเหลือตั้ง7ตัวนะทำไมไม่ไปหาชุด
เอาเปลี่ยนไปตัวไหน
A ตัวอื่น
โอเคเราบอกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นปูนใหญ่ได้ไหม
เดี๋ยวสิ
การเปลี่ยนก็หมายความว่าอยู่ต้องขายขาดทุนใช่ไหม
ใช่
แล้วจะขายขาดทุนไปเพื่อ
ตกใจไง
ไม่ได้ดิ ถ้าเราคิดว่า ไทยไอ้ปูนใหญ่ จะขึ้นไป400 500ได้ขณะที่แบงก์จะไม่ไปไหนอันนี้คุณ
อืม เปลี่ยนได้
ควรจะเปลี่ยน
อืม
ตอนนี้ปูนใหญ่มันยังไม่ลงมาเลยนะ
อืม
เราจะไปเสี่ยงกับมันตรง360 70แล้ว อันนี้คือคำถามไก่ตัวที่มันอยู่ข้างล่างแล้วนี่ต้องนั่งคิดอ่ะ
อืม
ข้างล่างจะไปข้างบนง่ายกว่าหรือข้างบนจะไปข้างบนต่อน่าง่ายกว่านะสถานการณ์แบบเนี้ย
อืม
ไอ้พี่ก็บอกว่าไปข้างบนไปข้างบนกว่าเนี่ยไม่ง่ายนะ
อืม
ข้างล่างไปข้างบนนะดูจะดีกว่า ก็เลยไม่เปลี่ยน
อืม
แต่เปลี่ยนในกลุ่มได้ไหม
เปลี่ยนกันเองเหรอในสามตัวนั้น
เปลี่ยนกันเองได้ไหม เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเช่นอันนี้ส่วนตัวนะ ที่ว่า KKP กับ Tisco น่าสนใจเพราะมันมีโบรกเกอร์อยู่ข้างในธุรกิจ
อืม
และพี่คิดว่าโบรกเกอร์ธุรกิจโบรกเกอร์ในปีนี้จะ ไม่ว่าจะเป็นการ ในหน้าค้าซื้อขายหุ้นนะไม่ว่าจะเป็นการออกตราสาร หนี้ไม่ว่า ธุรกิจ M&A ไม่ว่าธุรกิจ GW เนี่ย พี่ว่ามาได้หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นพี่สนใจ KKP กับ Tisco ถ้าจะเปลี่ยนก็แค่เปลี่ยนไป ในธุรกิจเดียวกัน แล้วยิวของ Tisco กับ KKP เนี่ยถ้าเขาจ่ายได้ปีหน้านะถ้าเขาจ่ายได้ครับมันยิวมันจะมากกว่า SCB กับ
อืม
แบงก์กรุงเทพแล้วก็ KBank
ซึ่งปกติเขาก็จ่ายมากกว่าอยู่แล้ว
ใช่ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนด้วยวิธีนี้ไม่ต้องเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนตัวเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็อย่าลืมบุ๊กขาดทุนไว้เป็นต้นทุนของตัวที่เปลี่ยนด้วยเราจะได้รู้ว่าตัวนี้ไม่ใช่ต้นทุนที่ตรงนี้มันแพงกว่านี้
อืม อืม ค่ะก็เป็นสองทางเลือกให้ละกัน
ใช่ครับ
นะคะว่า จะซื้อ3ตัวที่อยู่ในชุด A ธนาคารกรุงเทพกสิกร SCB หรือจะเปลี่ยนมาในแบงก์ตัวอื่นที่จริงๆเราค่อยปันผลที่เยอะกว่าอย่าง Tisco หรือว่า
ครับ
KKP แต่ว่าการจะเปลี่ยนไปหาตัวอื่นกลุ่มอื่นเลยเนี่ยมันต้องมีเหตุผลรองรับด้วยว่าเปลี่ยนไปแล้วโอกาสที่เขาจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่ามันมีหรือเปล่า
ต้อง ใช่ใช่
คือเพราะบางทีเดี๋ยวเปลี่ยนเพราะตกใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสียสองด้านเลย
ใช่ ใช่เดี๋ยวเจอสองด้านแล้วยุ่ง
อืม อ่ะงั้นมาดูกันที่คำถามเพิ่มเติมบ้าง วันนี้ตอบแบงค์ให้คุณผู้ชมหลังจากที่ตอนเช้าเราเห็นภาพไปแล้วคนตกใจก็ยังมีนะพี่เปียกเช้าวันนี้หลังจากที่ข้อมูลอะไรออกมาเยอะพอสมควรแล้ว
ก็ ก็ ก็ปกติเนี่ยความตกใจคือความกลัวนะพี่จอย
อืม
ความกลัวเนี่ยมันต้องฝึกไม่กลัว แล้วก็ฝึกไม่โลภในเวลาเทรดหุ้น ซึ่งระยะเวลาในการฝึกของแต่ละคน
สองอย่างนี้นะฝึกยากยาก
มันไม่ได้ง่ายหรอกมันไม่ได้ง่ายถามว่าเฮ้ยวันนี้มีคนตกใจไหมก็เสนอดูราคาหุ้นก็เห็น ก็เต็มตลาดไปหมดตกใจ
ค่ะ เออแต่จะมีคนหนึ่งถามมาน่าสนใจว่าจริงๆแบงค์จะตกใจก็ไม่แปลกแต่ทำไมจะต้องเอาตัวอื่นตกใจตามลงมาด้วย
อันนี้มัน ความตกใจเนี่ยมันคือการที่อยากถือเงินสด
เพราะฉะนั้นเวลา
มันนำไปสู่
<laughs> ก็ต้องขายใช่ไหม
การถือเงินสด ไม่ได้มีแบงก์กับเขาเลยนะแต่ว่าเฮ้ยหุ้นมันลงมา20จุดเอาว่ากูไปก่อนดีกว่าก็มี
เออ
มันมีหลายประเภทอะคนกลัวมีหลายประเภท
เนอะแต่ว่าเราต้องฝึกของเราเราต้องฝึกของเรา
ก็ฝึกของเราไปฝึกก็ฝึกกันไป ฝึกกันไป
แต่ในอันนี้เป็นภาพโดยรวมพี่เปียกว่าจะตกใจกี่วัน แบบนี้จะตกใจกี่วันสถานการณ์แบบนี้
ก็อาทิตย์ คง เท่าที่ดูนะก็ ไม่น่าเกินอาทิตย์
เขามีสถิตินะในต่างประเทศเขามีด้วยนะพี่ห้ามจ่ายปันผลระหว่างการห้ามซื้อหุ้นคืนน่ะเขาตกใจอยู่ประมาณ3 วัน
ประมาณนั้นอาทิตย์ไม่เกินอาทิตย์หรอกไม่เกินอาทิตย์
อืม
เราก็ประมาณนั้นแหละมันตลาดหุ้น ไม่ว่าจะเล่นตลาดไหนคนก็คือคนอ่ะ มันมีอารมณ์ตกใจมีอารมณ์โลภอะไรผสมอยู่แล้วนะ
แต่ว่าต้องบอกว่ายุคนี้การลงทุนง่ายขึ้นเยอะมากเพราะว่าหาข้อมูลได้ เร็วแล้วก็มีข้อมูล support เยอะมากนะพี่เนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราตกใจไปเหอะเป็นเดือนละมั้งกว่าจะได้ข้อมูลอ่ะ
นี่ตกใจแล้วก็หายตกใจภายในวันเดียวได้อะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนี้ดูดีอ่ะจะโยกจากแบงค์ไปแอดวานซ์ได้ไหม
แอดวานซ์ก็จะเป็นอะไรที่ คือเวลาเราเล่นหุ้นอ่ะ เราให้มีหุ้นแค่ 3-5 ตัวในพอร์ต ไม่อยากให้เกินนี้ แล้วก็ในแบงก์เองเราก็อยากให้มีสักตัว2ตัวในสื่อสารก็มีสักตัว2ตัวในปูนก็มีสักตัว2ตัวนี้เฉพาะหุ้นชุด A นะ
อืม
ก็หมายความว่ามันจะเป็นคนละธีมกัน
ให้มัน balance กันเองในพอร์ต
การเล่นแอดวานซ์ การเล่นแอดวานซ์ไม่ได้หมายความว่าเล่นเพราะปันผลนะเพราะว่าราคานี้ปันผลยังสู้ปูนใหญ่ยังไม่ได้เลยนะ
อืม
แต่ว่าเราเล่นเพราะว่าเราคิดว่าอีก5คือธุรกิจสื่อสารไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืมเนี่ยพี่ปุ๋ยบอกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าลุกกันแล้วเรื่อง 5G ด้วย
กับ 5G ก็จริงๆก็อีกหน่อยเราก็ต้องใช้ 5G อารมณ์ประมาณเนี้ย ซึ่งเขาก็มองว่าไม่ได้รับผลกระทบพอไม่ได้รับผลกระทบก็กดเก็บตอนลงเนี่ย189 90พวกนี้เขาก็เก็บพอขึ้นไป195เขาก็เริ่มเอ๊ะไม่แน่ใจอนาคตละ
อืมอืม เขาก็ขาย
ก็ขายเสร็จแล้วลงมา190เอ้ยธุรกิจสื่อสารยังดีก็วนกันอยู่เงี้ย
เออแต่แอดวานซ์รอบนี้ sideway นานนานเนาะ
มันก็วนกันอยู่เงี้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นก็เขาก็เล่นกันประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาเล่นแอดวานไม่ได้เล่นเพราะว่ามันปันผลดีปันผลได้แล้วก็คือเล่นตาม sentiment
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าเอามาบอกว่าเฮ้ยผมเราไปเปลี่ยนนี่มันไม่ใช่เพราะว่าธีมของแบงก์มันอยู่ปันผล
อืม
มันเป็นธีมของการเก็บหุ้นข้างล่าง
อืม
แอดวานมันไม่ใช่ปูนใหญ่ไม่ใช่
WHA
WHA
อันนี้หยุดที่ต้าน
WHA นี่ก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ผ่านเส้น200อ่ะ
อืม
เส้น200เป็นแนวต้านคนที่มีอยู่ก็จะขายนะ360ก็จะขาย แนวรับก็ย้อนลงกลับลงมาที่ประมาณ
3 บาท
3 บาท
3 บาท 20นะ
40 กว่า นะ3 บาท 42มั้ง โอ้ไม่ใช่ต่ำกว่านั้นนิดหน่อย
เนี่ยแถวๆ 3 บาท 20
3 บาท 20 3 บาท 30 อย่างนี้เขาก็ลงไปรับกันข้างล่าง
อืม ค่ะ แต่เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นขึ้นมันก็
คือ
sideway ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเหมือนกันเนาะ
ก็มีหุ้นลักษณะเนี้ย ที่ในตลาดเยอะบางตัวก็ทะลุข้ามเส้น200ไปเลยก็จะขึ้นแรงเลย
อืม
ในตลาดหุ้น ทุกครั้งจะมีหุ้นลง หุ้นขึ้นแล้วหุ้นไม่ไปไหน
ค่ะ
อยู่แล้วนะขึ้นอยู่กับสัดส่วนในแนวโน้มตลาด ตอนนี้ตลาดไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้น ยังมีเรื่องอีกเยอะเลยเมื่อไม่ใช่แนวโน้มขาขึ้นเป็นแนวโน้มไซด์เวย์เพราะนั้นหุ้นที่เป็นขาขึ้นก็จะน้อย เวลามันขึ้นไปที่เส้น200ซึ่งเป็นจุดแบ่งระหว่างขาขึ้นกับขาลง แรงขายจะเยอะ
อืม
วาก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็มีอยู่ก็รอข้างล่างใครดูจังหวะใครมีอยู่ได้กำไรก็ดูจังหวะขายเอาครับ
แล้วจังหวะไหนถึงจะรับเพิ่มได้จริงจัง จริงๆมันขึ้นแล้วหมายถึงว่าเมื่อไหร่ถึงจะเป็นชาวสวนได้จริงจัง
จริงจังหมายถึง ตอนตกแรงๆพี่จอย
มันขึ้นไปชนแนวต้านเนาะแล้วก็พักลงมาแล้วก็ sideway ออกข้าง
ใช่ แล้วตอนตกแรงๆเท่านั้นถ้าจะเป็นชาวสวน
ๆไอ้วันจันทร์ที่แล้วอย่างนั้นอะ40 จุดเหมือนวันนั้นจริงๆวันนี้พอไหวไหมพี่
วันนี้ไม่ได้เบาไป
วันนี้ไม่ได้เบาไป
เบาไปยึด40จุดเป็นหลักแล้วกัน พอสวนได้
อืม
ตรงนี้แรงซื้ออ่อนแรงขายก็อาจจะไม่หนักมากแต่ว่าก็แน่นกว่าแรงซื้อ
อืม
รออีกสักหน่อยแล้วกันอีกสัก 2-3 วัน
ค่ะให้มัน ซาซาไปให้กลุ่มแบงก์จบ แต่หลังจากกลุ่ม
กลุ่มแบงก์จบแล้วมีกลุ่มอื่นไหมแต่ว่าเท่าที่ดูแรงซื้อค่อนข้างเหนื่อยนะทั้งไฟฟ้าทั้งสื่อสารเนี่ย
ก็
มันพาขึ้นไปไม่ไหวละ
เออเหมือนจะมีพาขึ้นไปเออช่วงสัก11 โมงเหมือนโรงไฟฟ้าจะมาช่วยนิดหน่อยแต่ช่วยไม่ไหว
ใช่ใช่ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวก็หมายว่าแรงซื้อเขาเริ่ม
อืม
ไม่ค่อยมั่นใจตลาดซึ่งเราเองก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืมแต่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจตลาดมันสักระยะแล้วนะพี่นานแล้วนะ
เพราะนั้นพี่ เข้าใจ แต่ว่าเราจะซื้อก็ถึงว่ามันลงแรงเกินไปนั่นเองครับพี่จอย
อืม
ไอ้ที่ลงซึมๆแล้วก็อย่างเงี้ยกดเกือบวาแล้วก็เห็นว่าปกติก็ไม่เล่นอ่ะต้องแรงเท่านั้นอ่ะอย่าเล่นอ่ะ
อืม ตอนนี้ให้มีหุ้นอยู่ในพอร์ตสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีพี่
ประมาณ 30% เกิน 50% ไม่ได้
เกิน 50% ถือว่าเยอะไปแล้ว
เยอะไป
อืม
จริงๆอ่ะเหลืออยู่ไม่เยอะหรอก position ที่ในพอร์ต
อืม
เหลือประมาณ 20-30% ไม่เกิน
แล้ว
แล้วก็เป็นการเล่นแบบชกแบบวงนอกด้วยคือเข้าแล้วก็ออก
อืม
ไม่ได้โห
โฮไม่ไหวเดี๋ยวนอนไม่หลับ
นะ
ฮะโฮไม่ไหวเดี๋ยวนอนไม่หลับเหรอ
ได้ถ้านอนไม่หลับรีบถอยไปเลยนะเพราะว่า มันจะทำให้ความเครียดจะเป็น ตลาดแบบนี้มันจะเหนื่อยเล่นจะเหนื่อยเวลาเราคนเล่นก็จะรู้
อืม
เล่นเข้าไปแล้วไม่ค่อยได้เงินก็ต้องถอยออกไป
ใช
ตอนนี้เป็นอ่ย่างนั้นนะเล่นแล้วไม่ค่อยได้เงิน
อืมวันนี้ในเซ็ตร้อยส่วนใหญ่แดงนะคะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยแล้วก็ เขียวบ้างเหมือนกันเขียว เขียวมันก็ไปกระจุกตัวอยู่ที่หุ้นขึ้นแล้วขึ้นอีกนะพี่ STA
เช่น
TQM
อันนั้นก็เหนื่อยแล้วล่ะ STA
ฮะ อืม <laughs> เหนื่อยค้างอยู่โซนบน
มั นที่มันขึ้นมาเพราะว่ามันเดี๋ยวมันอาทิตย์นี้เลยที่หน้าไม่รู้เขาจะเปิดจอง
ลูกใช่ไหมลูกเข้า
เขาจะเปิดจองแล้วมั้งหรือกำลังเปิดจองนี่แหละแล้วเราเนี่ย
34 บาท
30 บาท เวลาที่ลูกเข้าเนี่ยคนจะไปเล่นลูกแล้วจะขายตัวแม่นะ
อืม
ต้องระวังด้วย
อันนี้เตือนระมัดระวังด้วยนะคะส่วน TQM ล่ะ
ครับ TQM เนี่ยเป็น ก็สัญญาณก็ยังโอเคแล้วเนี่ย
อืม
รอย่อแล้วก็ลองเล่นแล้วแต่ต้องมี stop loss แล้วนะ TQM
อ่ะเพิ่มความระมัดระวัง
หุ้นที่เป็นขาขึ้น หุ้นที่เป็นขาขึ้น คนที่เล่นขาขึ้นเขาก็จะเล่นอยู่แล้วเวลาย่อก็ซื้อเสร็จแล้วก็อาจจะปล่อยขายไม่ไกลหรือรอสัญญาณขายอะไรประมาณนี้
อืม
นี่ก็มาไกลแล้วมาจาก60ไป120ก็ 100% แล้ว
อืม อ่ะได้ค่ะพี่เปียววันนี้ฝากไว้เป็นมุมมองแล้วกันเป็นมุมมองแล้วกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับพี่เปียวแล้วก็มีหุ้นกลุ่มแบงก์อยู่เพราะจริงๆคนที่ดูเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีแบงก์เนอะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เปิดบอกให้รู้ว่ามันไม่ใช่แนวขายเป็นแนวรับอยู่
อืม
ใครที่ขายไปแล้วก็ทยอยซื้อได้แต่ว่าอย่าไปซื้อ เต็มไม้เท่านั้นเองค่อยๆซื้อ
อย่าซื้อตุ้มเดียว
ค่อยๆซื้อไป
อืมค่ะได้ค่ะพี่เปียววันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราจะอยู่กับข้อมูลพวกนี้ข้อมูลแบงค์เนี่ยนะคะจริงๆนอกจาก Money Station แล้วมันมีข้อมูลอยู่เยอะมากเลยทุกโบรกเกอร์เลยก็มีนะคะคุณผู้ชมลองดูใครที่ มีหุ้นกลุ่มแบงค์อยู่แล้วถือแล้วแบบ คือถ้าคนที่ถือแล้วอยู่กับเขาจริงๆอาจจะไม่ค่อยตกใจนะวันนี้มีพี่คนนึงส่งมาบอกว่าก็เฉยๆนะเฉยๆแล้วก็มีซื้อเพิ่มด้วย คนที่ชอบแบงค์เขาก็จะชอบอะยังไงเขาก็จะมีแบงค์ติดพอร์ตนะคะแต่ว่าติดตามด้วยเดี๋ยววันพุธจะมีการประชุมกนง.ก่อนหน้านี้ตลาดน่าจะให้น้ำหนักสัก 70-80% ว่าน่าจะเห็นการคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0.5 แต่ว่าหลังจากที่มีมาตรการเรื่องของการช่วยลูกหนี้ <laughs> มีมาตรการของกลุ่มแบงก์ออกมาเริ่มมีเสียง เบาๆออกมาด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่ายังไงนะหรือว่าแบงก์ชาติจะส่งสัญญาณจะลดอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อช่วยผู้ประกอบการเดี๋ยวดูกันก็ประมาณสักบ่ายก่อนบ่ายสองก่อนเข้ารายการนี่แหละค่ะน่าจะได้รู้แล้วเดี๋ยวเราประเมินภาพกันไปในรายการเลยแต่อย่างที่บอกไปว่านัยยะสำคัญของการประชุมกนง.รอบนี้อาจจะต้องดูด้วยว่าแบงก์ชาติจะส่งสัญญาณเรื่องของ การเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP มากน้อยแค่ไหนเพราะหลายคนบอกว่าโหเพราะที่แบงก์ชาติออกมาเมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้แบบ ไม่รู้จะตีความยังไงแต่ตีความแบบ ห่วงอยู่ห่างๆไว้ก่อนนะคะ